ยกแขนทั้งสองข้างขึ้น เหยียดไปเหนือหัว แล้วพนมมือ เมื่อกระทำสัปตวัชราสนะ กายต้องนิ่ง มั่นคง เชิงกรานเปิด เส้นเอ็นหย่อนคลาย ลมหายใจละเอียด สุขุม
ทำไมต้องยากเย็นเยี่ยงนี้ด้วย
เพราะเท้าถือว่าเป็นของต่ำยามเจ้าชีวิตเข้าสนิทเสน่หา มิอาจให้เท้าของสตรีไปต้องพระวรกาย
แต่เขาไม่ใช่เจ้าชีวิตข้า
พระอัยการตราไว้ ให้คัดเลือกสตรีจากสี่ราชสกุล คือสุพรรณภูมิ สุโขทัย ลพบุรี และนครศรีธรรมราช ส่งเข้าถวายตัวเป็นสนมเอกสีทิศ